สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมแบ็กกี้คลองสี่ครับ
อืม
แล้วก็ท่านผู้การภู
ครับครับนาวาเอกภูริพัฒน์ครับ
น้องฝ้าย
ค่ะน้องฝ้ายพรชนกค่ะ
อ่าผมอาราดาดาครับผม
ครับผมวันนี้เราก็มา Happy Birthday ครับ
อืม
ท่านผู้การนะครับ ปีนี้ก็เอ่อเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบ
หกสิบ หกสิบยังเจ๋วนะครับอ่าก็เป็นเอ่อหลายอย่างนะผู้การเป็นวง I Love You Band ด้วยเออพวกเราศิลปินในกลุ่มวันนี้วันนี้ศิลปินเรามากันแค่นี้นะที่จริงเรามีประมาณยี่สิบ
ใช่
มีเยอะครับผมอ่า
ช่วงนี้โควิด
ใช่ครับ
วงกระจายครับ
ครับ <laughs> หลบโควิดก่อนครับ
กำลังกำลังจะเข้ามารวมกันใหม่กำลังจะรวมตัวกันใหม่
ครับ ก็ก็ปีนี้ผู้การโปรเจกต์ที่เราวางไว้ ปีนี้เอ่อมีอะไรบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่าตั้งแต่ปีนี้ไปเนี่ยฮะมันมันก็ เริ่มเข้าสู่เอ่อมันก็ยังมีโควิดอยู่นะแต่เราก็ต้องป้องกันนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็งานมันก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะฮะแล้วก็ ก็อยากให้พวกเราเนี่ยมีอะไรก็ถึงกันเหมือนกับที่ผ่านมานะครับ แล้วเราตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้งานเนี่ยเราก็ไปทุกจังหวัดเหมือนปีที่แล้วที่เราไปนะฮะ คือเราไปกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจในระดับประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราไปเนี่ยเราไปทำเท่ากับเราไปทำความดีนะฮะเราไม่ได้ไป ในระหว่างที่เขามีโควิดกันแล้วเราไปทำให้มันเสียหายนะฮะเราไปเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็มันเป็นโครงการของทางภาครัฐด้วยนะฮะเราไปในนามของ เอส เอ็ม อี สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยกับสสวนะครับเขาร่วมมือกันครับปีนี้ก็ตั้งเป้าไว้เหมือนกันครับที่ผู้ใหญ่เขา เขาบอกไว้นะครับว่าก็ไปทีละสิบจังหวัดสิบจังหวัดนะครับ ก็ให้พวกเรารวมตัวกันไว้เดี๋ยวมีอะไรเราก็ไปในนามของ เอ่อ I love you Coffee Show นะฮะหรือเอ่อนิวนางฟ้าภูมิพัฒน์ทีม
ครับ
อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
มีงานเราก็ไปกันมากบ้างน้อยบ้างก็ถือว่า ไปช่วยสร้างสรรค์สังคมนะครับก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ก็น่าจะเป็นการดีปีนี้นะครับ
เห็นมีว่ามีอะไรนะเอ่อ barter ใช่ไหมใช่
อ๋อใช่มันก็มีนะถ้าเกิดว่าเราเรามันมันนะ เอ่อโรงงานหรือบริษัทต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราไปงานเนี่ยเขา เขามีงบบางครั้งเขาก็ไม่มีงบแต่บางครั้งเนี่ยถ้าเราไปเรา barter กับเขาได้
ครับ
นะมีสินค้าไปบ้างหรือมีอะไรบ้างเราก็ เอ่อ เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะ โรงงานบริษัทเล็กใหญ่นะถ้าจะให้พวกเราในนามของ ภูมิพัฒน์ทีมหรือ นิวนางฟ้านะครับ หรือว่าแก๊งก๊อปปี้เรานะครับ
ครับ
อ่า I love you ไปทำงานทำการที่ไหน ไปรับจัดงานจัดการที่ไหนนะฮะ บอกมาได้ทุกแบบทุกรูปเราพร้อมเสมอนะครับ สำหรับปีนี้ นะครับ ตอนนี้พร้อมทุกคนพร้อมรอว่า เปิดทันทีไปทันทีนะครับ สั่งมาเมื่อไหร่เราไปเมื่อนั้นนะครับ โดย คุณภาพการันตี สี่สิบกว่าปีที่ทำงานมานะครับ
ครับ แล้วก็อ่าน้องฝ้ายครับ
ค่ะ
ผลงานล่าสุดครับ
ผลงานล่าสุดใช่ไหมคะก็ยังไงก็ฝากเพลงของฝ้ายด้วยนะคะซิงเกิลล่าสุดนะคะ
ครับ ซิงเกิล
แล้วก็คือมักฮักรถแห่นั่นเองค่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีอีกหนึ่งซิงเกิลสงกรานต์นี้ได้ฟังอย่างแน่นอน
ครับ ครับผม
ค่ะได้ไปมันกันอย่างแน่นอนนะคะ
ครับคุณอาหลาครับ ผลงานล่าสุด
ผมก็ล่าสุดผมมีอะไรครับวันนี้มา
นะขายฟอร์ด ขายฟอร์ดอย่างเดียว
มากับพี่อีทนะครับ ช่วงที่พลิกผันในโควิดนะครับ ก็ไล่ไป ขายรถฟอร์ดอยู่ที่บางนานะครับ วันนี้พี่อีทได้ประสานมาว่าโอกาสอันดีได้มาอวยพร
ที่
ท่านผู้การหน่อยนะครับผู้การก็ถือว่าเป็นพี่พี่ของพวกเรานะครับ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่พวกเราเคารพนับถือ
อยากได้อะไรจัดให้หมด
ใช่ครับ ยังไงก็ให้ผู้การสุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นที่รักพักพิงของพี่ๆน้องๆเป็นที่อาศัยของน้องๆ
ครับครับ
เป็นที่รักของปวงชนอย่างนี้ทั่วไปนะครับพวกเราก็จะคอยให้กำลังใจและสนับสนุนผู้การอย่างนี้ตลอดไปนะครับขอมีความสุขมากสุขสันต์วันเกิดผู้การครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ครับ สุดสุดท้ายนี้ผู้การอ่าอวยพรหนะครับ อวยพรให้ให้ตัวเองด้วยแล้วให้คนที่ดูด้วย
อ๋อก็ไม่มีอะไรครับก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดเนาะ
ครับผม
ก็ทำความดีเข้าไว้นะครับหายใจเข้าไว้หายใจเข้าหายใจออกนะ เอ่อแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยรักสามัคคีกันนะครับเพื่อชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์นะครับ
ให้สู้
ก็พวกเราก็ยึดมั่นกันไว้แล้วกันนะฮะประเทศไทยยังไงก็ นะพวกเราจะได้มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาพบแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ ตั้งมั่นตั้งใจทำอะไรให้สมความสำเร็จทุกเมื่อครับ ชนะตลอดโอเคครับ
ครับผมก็ขอบคุณท่านผู้การมากนะครับที่ให้พรนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างครับที่ให้ทีมงานโคลนนิ่งก๊อปปี้ของเราแล้วก็วง backup วง band ของเรานะครับ I Love You Band นะฮะเราก็จะสร้างสรรค์ผลงานเรื่อยไปตลอดไปนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรวันเกิดนะครับให้ท่านผู้การครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะครับแล้วก็ขอให้โด่งดังร่ำรวยร่ำรวยไปตลอดครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ